สุดคุ้มกับเทคโนโลยีแว่นกันแดดกับ GOT แว่นกันแดดทรงสปอร์ตพรีเมียม ตอบโจทย์ทุกความต้องการของการถนอมสายตาและความเท่รวมถึงดูดีอีกด้วย เอล
ว่าไงคีะ
นไม่เจอนานมากเลยเธอสวยขึ้นป่ะ
อ๋อแน่นอน
อ่า
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
แน่นอนอยู่แล้วเธอสวยตลอดอยู่แล้ว
แต่นี่ดูหล่อขึ้นนะไปทำอะไรมา
เฮ้ยดู มันต้องมีอย่างนี้ จริงๆอ่ะหน้าเราอะบางทีไม่ได้หล่อเข้าขั้นหรอกแต่อ c เซสซอรี่มันช่วยเราได้
แว่นตาใหม่
นี่ไง
โอ้ยสวย
ดี
เฮ้ยเห็นในทีวีเขาขายอยู่
ใช่ใช่แล้วรุ่นนี้นะบอกเลยนะ
ใช่ไหม
เป็นทรงสปอร์ตพรีเมียมที่แบบว่าใส่ปุ๊บทุกรูปหน้าเข้าฟังก์ชันการใช้งานง่ายทนทานจ่ายนิดเดียว
อ๋อ เดี๋ยวนะ นี่ดั้งโด่งๆนี่ไม่มีดั้ง
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่คนไม่มีดั้งอย่างพี่นะยังรอด
ใส่ได้ใช่ปะ
เนี่ยรอด
มันเจ็บจมูกไหม
ไม่เจ็บ
อ๋อสามารถดัดได้
ซิลิโคนเขาดี ปรับองศาได้ ดั้งน้อยดั้งมากดั้งแหมบ
โอ้ยเลิศ
ดั้งมีไม่มีมันปรับได้หมด แล้วมันยึดเกาะนี่เหนียวกว่าตีนตุ๊กแกอีก
นี่แล้วทำไมมีกรอบเยอะแยะหลายขนาดนี้
นี่ไม่ได้มาเป็นเซลล์ แต่จะบอกว่าพี่อะโทร
เอาเหรอนี่ไม่ได้มันเป็นเซลล์เหรอพูดขนาดนี้นึกว่าจะมาขาย
ไม่ได้มาเป็นเซลล์ ไม่ได้มาขายเอามาให้
ไม่ให้จริงเหรอ
เอาไม่เอาไม่เอาพี่กลับนะเอาเอาใช่ไหมโอเควันนี้โทโชคดีคือโทร
เอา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 โอ้ย คนแก่ใจน้อย
เออ คนแก่จริง <laughs> โทรทันพอดีได้มาสองชุดก็เลยคิดถึงเอลีนเพราะว่าเห็นบอกว่าเธอเลี้ยงลูกมากแต่ตอนนี้เธออยากจะออกไปทำงานข้างนอกกลางแจ้งบ้าง
อืม ขอบคุณค่ะ
ก็เลยเอามาให้สองชุดเนี่ยอันนี้คือส่วนหนึ่งแล้วก็ตรงเนี้ยมีมาชุดเขาเต็มๆแบบนี้แล้วเดี๋ยวดูให้
อ๋ อ
น
โอ้
ี่
ดีเลยอะมาเป็นกล่องแบบนี้เลยเรียกเขาใส่เลนส์มาหลายเลนส์มากเลยอะ
กองใหญ่ ใช่ ในหนึ่งชุดเนี่ยเขามีให้ทั้งหมดห้าเลนส์
แล้วลินใส่จะเข้ากับหน้าลินไหมอยากลองอะ
เออ เลือกฟังก์ชันก่อน อ่ะ เอางี้วันนี้คิดว่าเธอน่าจะชอบอันนี้อ่ะพี่ให้อันนี้ไปก่อน นี่ยังไม่ได้แกะเลยนะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ยังไม่แกะเลยนะ
อุ้ยของใหม่ร้อนพับพับพับเลยอ่ะ
เออ เต็มที่เลย คือจริงๆอ่ะ กรอบเขาอันหลังมันจะเป็นสีดำไง
อ่า
แล้วก็ตัวกรอบแถมถ้าเกิดโทรทันนะเออ
นี่กรอบอะไรเอานี่กรอบดำ
มันจะมีแดงกับฟ้าเนี่ยสลับกันคลาสสีไปเฮ้ยดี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 โอ้โห
อ่ะ อ่ะ
โอ้โหโอ้โห
อ่ะ
นี่ถ้ามันยึดเกาะหน้าเธอไม่ดีนะป่านนี้มันหลุดไปแล้ว
อ่ะ เออจริงเออขาเขายึดเกาะดีมากเลยอ่ะเอออย่างนี้เหมาะกับแบบไปแบบ
เออ ดีเลยแล้วแล้วเข้ากับหน้าฝรั่งอย่างเธอ
ไปปั่นจักรยานช่วงนี้เขาฮิตปั่นจักรยานอ่ะ
เออดี
ปั่นจักรยานแบบเขาจะต้องยึดเกาะดีๆใช่ไหมแล้วก็แบบเลนต้องแบบกว้างๆหน่อยเพื่อที่เขาจะแบบตัดแสงได้ตรงนี้ไม่ให้แสงเข้าแล้วก็ปันป้องกันลม
ใช่ถูก ถูก บังลมได้ด้วย เออเฮ้ย
เออถูกดีดีดี
เข้ากับหน้าเธอเลย นี่ขนาดหน้าจริงๆอย่างพี่นะ ยังรอด หน้าฝรั่งอย่างเธอรอด รอดมากกว่าพี่อีกดีเลยดีเลย
ดีไหมล่ะ
ดีเลย
คือเขาเข้ากับรูปหน้าได้เยอะมาก
เออ
แต่ถามหน่อย
อืม
เลนเยอะมากเลยอ่ะมีทั้งกรอบมีทั้งเลนเขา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 ใช้อะไรยังไงกันอ่ะมันเยอะจังเลย
เฮ้ย อันเนี้ยอย่างอย่างเลนส์ที่เธอใส่เนี่ยนะมันเป็นเลนส์ฉาดประหลอด
อ๋อ อ๋อ
เลนส์ฉาดประหลอดเนี่ยมันสำหรับคนที่ออกกำลังกายกลางแจ้งบ่อยๆ อาจจะเป็นนักกีฬาหรือคนที่แบบว่าชอบชอบอะไรที่มันบอกว่าแสงแดดจงมาหาฉันเออ
อ๋อ หรือทำทำงานกลางแจ้งอะไรอย่างนี้วิศวกรต้องมองตึกสูงๆอย่างอะไรอย่างนี้ได้ทำงานหาตำรวจได้บอกปิดปัดปิดปัด
เออ ได้อย่างเงี้ยเออ ได้ จัดไปเธอจะไปเสี่ยงกับต้อลมต้อหินต้อกระจกอย่าเสี่ยง
ได้หมด อุ้ย อย่าพูดอย่างนั้นนี่ดู
เออมีเออใช่เออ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 
มีแล้วนะมีแล้วนะไม่ต้องแก่แล้วนะ
เออริ้วรอยก็มา <laughs> เออเออ
โอ๊ยให้ดูแค่ตรงกระจก <laughs> นี่มีจริงๆ
เออจริงจริง
ไม่ได้โกหกไม่ได้โม้เลย
เออเออเธอต้องหาแบบนี้
นี่กำลังหาแว่นอยู่ที่ต้องแบบดูแลตาได้จริงๆ
อ่ะ อย่างอันเนี้ยแบบฉาบตลอดใช่ไหมคนที่ทำงานกลางแจ้งแบบแดดจัดจัดจ้าจ้าตลอดทุกนาทีทุกชั่วโมงแบบนี้จัดไปหรือว่าบางทีนะอย่างของพี่ใส่เนี่ยมันเป็นเลนส์สีน้ำเงินเห็นไหม
อ่าอ่าอ่า ค่ะ อ่าอ่า
พี่ชอบแบบนี้เพราะพี่ชอบกิจกรรมในร่ม ไม่ไม่
ทำอะไรเหรอคะกระโดดในร่มน่ะ
เอ่อพี่ต้องหยิบร่มก่อน <laughs> นะพี่ก็จะเจอแบบว่าแดดไม่เยอะแดดไม่จ้าแต่ว่าอาจจะมีแสงบ้างก็ช่วยป้องกันทำให้เรามองทุกอย่างมันชัดใสแล้วก็ทนนานมากยิ่งขึ้น
อ่าฮะ อุ้ยดีเลย
หรือบางทีนะเธอไปเจอแบบเลนส์ดำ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 แบบนี้อ่าขอขออภัยขออภัยแบบนี้แบบนี้เอ๊ะ
อ่าดำๆอย่างนี้ช่วยอะไรบ้างแต่จริงๆดำๆเป็นเลน basic นะซึ่งใส่สบาย
อันนี้ basic อ่าอันนี้เป็น polarize อันนี้ก็แค่ตัดแสงปกติทำให้มองเห็นชัดโดยเฉพาะช่วงการขับรถในเวลากลางวันนี่แบบนี้ดีเลยรวมไปถึงหรือว่าเหลืองๆมาเหลืองๆแบบนี้
อ๋อ ค่ะ อ่า อันนี้อันนี้รู้อันนี้เขาดูในทีวีเขาบอกว่าไว้กลางคืนเวลาขับรถเขาจะช่วยตัดแสงที่แบบรบกวีนสายตาทำให้มองเห็นเนี่ยวิสัยทัศน์ชัดเจนมากยิ่งขึ้น
อ่าว่าไง ใช่ ด หรือว่าเวลาขับรถอยู่แล้วฝนมันเพิ่งหยุดตกเนี่ยแล้วการตกสะท้อนของแสงมันทำให้แบบว่าเฮ้ยเรามองอะไรบางทีมองข้างๆมันไม่เห็นมันฟุ้งๆฟุ้งๆ
อ่ะอ่ะพื้นพื้นมันเป็นแบบเหมือนเป็นมีน้ำน้ำเหมือนมีน้ำน้ำพอเข้าไปแล้วมันไม่มี
เออ เออฟุ้งๆหมองๆนิดนึงปรากฏว่าอันเนี้ยตัดแสงได้ดีอันเนี้ยเลนส์เหลืองช่วยได้หรือในส่วนของเนี่ยที่มันเป็นเลนส์ใสๆปกติแบบนี้อันเนี้ยก็ดีเป็นเลนส์อเนกประสงค์
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ตัวเนี้ยนะบอกได้เลยว่าทำให้เราทำงานหน้าจอทีวี
อ๋อ
นะครับแล็ปทงแล็ปท็อปนะพวกแสงสีฟ้าต่างๆโทรศัพท์โทรศัพท์จัดไปอย่างเนี้ยทำให้เราสบายตาขึ้นอืม
ดีเลยอ่ะ นี่ ต้องบอกยุคสมัยนี้นะจับมือถือตลอดเวลาแล้วไม่รู้หรอกนะว่ามันทำลายสายตามากแค่ไหนคือทำลายสายตาเยอะมากเลยและที่บอกนะที่ดินชอบคืออย่างหนึ่งตอนแรกจะกะจะสั่งซื้อเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมเขาบอกว่าทุกเลนเป็น
เออ
ยู วี สี่ร้อย
ถูก อันนี้มาเป็นคุณสมบัติที่อยู่ใน
เออ
GOT เท่านั้น แล้วก็ทำให้เราเนี่ยสบายใจเพราะว่าแบรนด์นี้เขาขายดีอยู่ในช่องโฮมช้อปปิ้งมาหลายที่
ว้าว
แล้ววันนี้พี่โทรทันไง แล้วพอพอพี่โทรทันเดี๋ยว
เยี่ยมมากโอ๊ยเดี๋ยว ต้องถามก่อน
ว่า
มีของแถมด้วยใช่ปะ
มีมีเยอะมากคือตัวกรอบหลักอย่างที่บอกนั่นก็คือกรอบสีดำของเธอนี่แหละ
ค่ะ อืม
อ่ะอันนี้เป็นกรอบหลังของเขาโทรทันเนี่ยในเซ็ตเขามีเป็นกรอบสีแดงกับกรอบสีฟ้าเพิ่มไปให้แต่ว่าแต่ว่าได้กี่แบบได้กี่แบบ
อุ้ยดีเลยอะ สามกรอบกรอบหนึ่งใส่เองกรอบหนึ่งให้สามีอีกกรอบหนึ่งให้อีกสามี
สามกรอบ อ่ะ อีกสามี
เออสามีใส่สองอันไง
<laughs> โอเค อ่ะเธอได้ไปสามกรอบใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า
แล้วในเซตอย่างที่เห็นเนี่ยเธอได้ไปทั้งหมดห้าเลนไงหนึ่ง สอง สาม สี่และก็คือห้านี้เธอได้ไปอีกห้าเลนห้า
อ๋อ แปลว่า
สามคูณคูณกันดิ
สิบห้า
สิบห้า
เราก็สามารถปรับเปลี่ยนได้สิบห้าสไตล์
ถูก
อ๋อได้หลายลุคมากเลยอ่ะ
เธอใส่เธอซื้อชุดเดียวกล่องเดียวอ่ะเธอใส่ได้สิบห้าแบบ
แล้วลินชอบตรงที่กล่องเขาว่าคือเขาใส่แบบเลนส์ได้ครบแบบนี้เลยแล้วมันพกพาสะดวกนะคิดดูสิสมมติถ้าไปเที่ยวทะเลแล้วแบบอยากจะมีแว่นตาที่เปลี่ยนพับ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 เปลี่ยนโดยที่ไม่ต้องพกแว่นหลายๆอันน่ะ
เออ ครบ เออ จริง จริง เออ
นี่กล่องเดียวนะโยนขึ้นรถไปเลยอยากจะลุคไหนอยากจะใส่แมทกับสีเสื้อผ้ายังไงได้เลยนะ
อ่า ใช่ไหม คือกลางวันถ่ายรูปแบบหนึ่งใช้เลนส์แบบหนึ่งใช่ไหมพอไปอยู่กลางคืนปุ๊บแสงมันเบาลงแล้วเปลี่ยนอีกแบบหนึ่งสบายตาถ่ายรูปปุ๊บเฮ้ยดูกิ๊กกักกิ๊กกักแต่มันอยู่ในเซตเดียวแล้วไม่จ่าย
อืม เออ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  เปลี่ยนเปลี่ยนแค่กรอบเลนส์ได้ ราคาเลยดีกว่าลินเชื่อว่าลินเชื่อว่าลินอยากรู้แล้วพี่ได้มาเท่าไหร่
เอางั้นเลยเหรอเธอของมัน โอ้ยเดี๋ยวนี้ทั้งเซตเนี่ย
ไม่บวกตังค์เพิ่มนะนี่ซื้อมาให้นะ
เดี๋ยวสิฉันมาส่งเธอฟรีด้วยนะนี่ฉันมาส่งเธอฟรีด้วยนะ
ซื้อมาขายต่อเป็นเซลล์หรือเปล่า ได้ค่าคอมหรือเปล่า
ไม่ได้
อ่ะบอกบอกหน่อยสิว่าเท่าไหร่
นี่จริงใจอยากให้น้องจริง
ราคาราคาได้มาที่ราคาเท่าไหร่
เฮ้ย ราคาจิบจิบเบาๆลินซื้อได้
จริงเปล่า
พี่ซื้อได้พี่ยังซื้อสองชุดมาฝากลินเลยไง
นี่ซื้อมาฝากใช่ไหมไม่ได้ซื้อมาขาย
เออ
ไม่ใช่เซลล์แต่อย่างใดไม่ได้ค่าคอม
เออซื้อมาฝากฝากจริงๆฝากจริงๆฝากจริงๆโอเคอยากให้น้องอยากให้น้องดูสวยหลังจากที่เลี้ยงลูกมาอยากบอกว่าทั้งเซตเนี่ยหนึ่งกรอบของเขาสีดำเป็นตัวหลักใช่ไหมแล้วก็จะมีเลนส์อีกห้าเลนส์อยู่ตรงเนี้ยหนึ่ง
โอเคโอเคงั้นขอรู้ราคาหน่อย โอ้ย ค่ะ
สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยให้ไปห้าเลนส์ห้าฟังก์ชันพร้อมกันเลยชุดเนี้ย สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบบาท
เฮ้ยก็โอเคซื้อแล้วนะ
ก็โอเคใช่ไหมซื้อใช่ไหมเออพอเราดูฟังก์ชันการใช้งานแล้วเป็นแบรนด์
โอเคนะ
GOT ปุ๊บเราซื้อทันทีแต่วันนี้ในเซตของเขานอกจากจะมีให้ครบขนาดนี้แล้วเขายังจะมีกรอบแว่นตาอีกสองชิ้น
อืม ดีเลยเท่ากับว่าใส่สามคนพร้อมกันได้เลย
สองสี ก็นั่นไงมันเลยกลายเป็นสามกรอบกับห้าเลนใช้ได้ถึงสิบห้าแบบด้วยกันไงอีกสองชิ้นเนี่ยอีก
อ๋อ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาท
ค่ะ
เออแค่นี้ก็ว่า work แล้วนะแต่ว่าพี่โชคดีมากพอพี่โทรไปเป็นสามสิบสายแรก
ได้อะไรอ่ะ
แชมเปี้ยนได้ละนี่ไงถามดีมากเลยได้ละพี่ได้ปัตเตอร์เลียน
เฮ้ย
เฮ้ยอิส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 แบบว่าเป็นแบบไร้สายด้วยคือน่าใช้มากปัตเตอร์เลียนนี้นะมีเฉพาะสามสิบสายพี่โทรก็ไม่ทันพอดีใช่ป่ะเออพี่ได้มาอีก
บ้าบอ อ๋อ good
หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเพราะงั้นรวมหมดทั้งเซตเนี่ย เจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบ แต่ว่าราคานี้ก็ทำร้ายจิตใจเกินไปเพราะงั้นทั้งเซตพี่จ่ายเท่าไหร่รู้ป่ะ
อ่ะ เท่าไหร่
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเว้ยเฮ้
เฮ้ย จริงเหรอ
ยเอ อ
เฮ้ยหนึ่งปกติพันกว่าบาทนี่แค่ซื้อแบตเตอรี่ก็จบแล้วนะ
จบแล้วไงจบแล้วไงแล้วแล้วพันกว่าบาทก็ไม่ได้เซต GOT แบบนี้ด้วยแต่วันนี้รวมกันขนาดนี้ปัตเตอร์เลียนพรีเมียมขนาดนี้นี่เซ็ตนะแว่นตาทรงสปอร์ตพรีเมียมจาก
โอ้โห
GOT แถมให้เยอะสักขนาดนี้ทั้งหมดจ่ายราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทอ่ะ
โทรไปที่เบอร์อะไรอ่ะ
อ่ะโทรมาที่เบอร์นี้เลย ศูนย์ สอง แปด ห้า สาม แปด เก้า แปด เก้า โทรตอนนี้เลยนะ สุดคุ้มกับเทคโนโลยีแว่นกันแดดกับ GOT แว่นกันแดดทรงสปอร์ตพรีเมียมตอบโจทย์ทุกความต้องการของการถนอมสายตาและความเท่รวมถึงดูดีอีกด้วย
GOT แว่นกันแดดทรงสปอร์ตพรีเมียม ห้า เลน เปลี่ยนเลนได้ถึง สิบห้า แบบ
วัสดุเลนส์ทำจากโพลีคาร์บอเนตแข็งแรงทนทานน้ำหนักเบาส่วนตัวเลนส์เป็นเลนส์โพลาไรซ์ป้องกันรังสี ยู วี ได้ถึง สี่ร้อย
กรอบแว่นตาผลิตจากเทอร์โมพลาสติก มีความยืดหยุ่นสูง โค้งรับกับรูปหน้า ตัดแสงสะท้อน เพิ่มการมองเห็น ลดอันตรายจากการใช้สายตา
วันนี้โปรโมชั่นพิเศษสุดๆนะครับจาก GOT ชุดแว่นตากันแดดทรงสปอร์ตพรีเมียม ราคาชุดนี้อยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท มี หนึ่ง กรอบแว่นกับอีก ห้า เลนส์รวมถึงอุปกรณ์ในชุดครบครันครับ วันนี้แถมฟรีกับกรอบแว่นตาอีก สอง ชิ้น แถมแบบคละสีไปให้ เฉพาะ สอง ชิ้นที่แถมไปให้อีก หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาท และเฉพาะ สามสิบ สายแรกที่โทรเข้ามาทัน ก่อนรายการจะจบนะครับ เราแถมฟรีปัตเตอเลียนอีก หนึ่ง อันแบบพกพามูลค่า หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทด้วย รวมมูลค่าทั้งหมดที่คุณจะได้ไป เจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาท แต่เหลือจ่ายราคาเบาๆเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทครับ โทรด่วนตอนนี้ ศูนย์สอง แปดห้าสาม แปดเก้าแปดเก้า โทรเลยครับ